วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายกอนุทินได้เข้าร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์โครงการ Upskill Reskill Upskill เนี่ยก็คือการพัฒนาความรู้ทักษะนะครับ ส่วน Reskill คือการเรียนรู้ทักษะใหม่สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus นั่นเองนะครับ คุณสิริพงษ์โฆษกรัฐบาลบอกว่าครม.ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการยกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการ จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา ตั้งเป้าหมายไว้ 400,000 ร้านค้าครับ ซึ่งร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง plus สามารถเลือกเข้าร่วมการพัฒนาทักษะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างก็ได้ อย่างเช่น การเข้าร่วมเป็นร้านค้าบนแพลตฟอร์ม Food Delivery การเข้าร่วมและผ่านเกณฑ์การอบรมออนไลน์ของธนาคารออมสิน หรือเข้าร่วมและผ่านหลักเกณฑ์การอบรมออนไลน์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ตั้งแต่ 19 พฤศจิกายน ไปจนถึง 19 ธันวาคม 68 ซึ่งถ้าผ่านหลักเกณฑ์ร้านค้าก็จะได้รับสิทธิ์เงินสนับสนุนจากภาครัฐ 20%ของยอดขายที่เกิดจากโครงการคนละครึ่งพลัสในส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่ายสูงสุด 2,000 บาทต่อร้านค้าครับ เขาก็จะเริ่มนับยอดขายตั้งแต่วันที่ร้านค้าได้ดำเนินการพัฒนาทักษะไปจนถึง 19 ธันวาคม 68 จากนั้นกระทรวงการคลังจะประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 23 ธันวาคม ผ่านแอปถุงเงินและ SMS จากนั้นก็จะโอนเงินสนับสนุนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผูกกับแอปถุงเงินในวันที่ 25 ธันวาคม 68 ครับ